หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับเซลล์น้ำนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ้มนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่อุ้มเดินทางมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากโคราชค่ะ
มาจากโคราชเลยนะคะ แล้ววันนี้ลูกค้ามาดูรถอะไรคะพี่
มาดูรถกระบะค่ะ
แล้วรู้จักโตออโต้คาร์ของเราได้ยังไงคะพี่
พอดีพี่บิวเขาแนะนำมาค่ะ
โอเคค่ะ ทีเนี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสในคันถัดไปพี่จะช่วยแนะนำโตโต้คาร์ของเราให้เพื่อนญาติพี่น้องไหมคะพี่
เอาแนะนำค่ะ
โอเค ทีเนี้ยค่ะ อันสุดท้ายเดี๋ยวน้ำค่ะมีแบบทดสอบให้พี่อุ้มนะคะ
ค่ะ
ว่าเซลล์น้ำกับเซลล์เช็คอะค่ะ แล้วก็โตโต้คาร์ของเราดูแลพี่อุ้มเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าหนูนับ1 2 3พี่ก็กดเยี่ยมให้หน่อย แต่ถ้าไม่ใช่พี่กดกากบาทได้เลยนะ
นะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่อุ้มนะคะ จะให้โตโต้คาร์และเซลล์เช็คกับเซลล์น้ำเป็นมาตรฐานที่พี่อุ้มวางใจหรือเปล่านะคะ เรานับ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ
เยี่ยมค่ะ
โอเคค่ะน้ำนะคะเป็นตัวแทนนะคะโตโต้คาร์นะคะ ขอให้พี่อุ้มนะคะ ได้รับรถคันนี้แล้วนะคะเฮงๆรวยๆเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ครับจะเป็น